สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีนราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งและไพ่ผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้คุณพิจารณาด้วยตัวเองค่ะ ว่าอันไหนเหมาะสมกับคุณนะคะ ก็นำเอาไปปรับใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปค่ะนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำนาย การนำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องความรักที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะนะคะในการที่จะเอาคำทำนายไปตัดสินใจต้องเป็นคำทำนายส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้ม สามารถนะคะสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็คนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในลัคนามีนราศีมีนก็สามารถดูได้ด้วยนะคะ ส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แล้วก็ ฝากนะคะติดตามนะคะ Facebook นะคะแล้วก็ TikTok ไว้ด้วยนะคะ ใน Facebook ส้มจะมีการไลฟ์สดนะคะในช่วงวันศุกร์นี้นะคะในช่วงค่ำๆนะคะ ก็มาติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ใน TikTok ก็จะมีคอนเทนต์ดูดวงออกมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ส้มมีการทำ wallpaper เสริมดวงนะ ในเรื่องของงานเงินความรักนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่นะคะ ส้มพูดถึงเรื่องของนะคะ ดาวนะคะ ดาวศุกร์กันก่อนนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือน ที่เรียกว่าสุภะ นะคะของ ของชาวมีนนะคะ อยู่ในเรือนสุภะนะคะ ซึ่งดาวเจ้าเรือนนะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะที่ดาวศุกร์อยู่เนี่ยนะคะ ไปอยู่นะคะในภพกระดุมพระด้วย ซึ่งส้มคิดว่านะคะเรือนสุภะเนี่ยหมายถึงในเรื่องของ การคิดที่จะทำในสิ่งที่ดีอะค่ะนะคะ ในเรือนสุภะจะเป็นอะไรที่ทำสิ่งที่ดี และบางทีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ อาจจะมีหลายๆคนถูกอกถูกใจหรือมีชาวต่างชาติเข้ามาด้วยนะคะ ประกอบกับว่าอาจจะมีคนมีฐานะเข้ามาด้วยเพราะว่าอยู่ในเรือนกระดุมพระ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยส้มว่าในเรื่องของความรักความเอาใจใส่อะไรแบบนี้นะคะ หรือการรับผิดชอบอะในเรื่องเงินเงินทองทองในการที่จะก่อร่างสร้างตัวกันมันเด่นและมันดีมากๆนะคะ เป็นคู่ที่เรียกได้ง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในเรื่องการเงินเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงปักนี้ถือว่าคุณเป็นคู่บุญกันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ คนโสดอาจจะได้เจอคนที่แบบอยู่ไกลอ่ะห่างไกลจากเรา เป็นคนประเทศเดียวกันก็ได้ หรือชาวต่างชาติก็ได้ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อส่งเสริมเรานะคะ ในเรื่องของการเงินมา support หรือมาสนับสนุน มาช่วยทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราอ่ะดีขึ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาถึงเรื่องไพ่นะทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไป ถือว่าเป็นคนมีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ใบแรกนะคะได้ไพ่เอ่อสามถ้วยหัวกลับ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณไม่เอาความรักสามเศร้านะคะ มันอาจจะเกิดกรณีอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะสำหรับในเรื่องของความรักของชาวมีนน่ะนะคะ บางทีตัวเราเองอ่ะมันมันเหมือนอาจจะมีคนรอบข้างอ่ะนะคะ เนื่องจากว่ามีในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้าหัวกลับด้วยนะคะเข้ามาทำให้เกิดความกดดันในชีวิตคู่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามันมาถึงในตอนนี้แหละ อารมณ์ความรู้สึกอะนะคะ แต่มันไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจชาวมีนมาก เพราะว่าในเรื่องความรู้สึกชาวมีนนิ่งได้มากขึ้น นิ่งได้มากขึ้นนะคะบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีปัญหาอุปสรรคที่ทำให้เราอะเหมือนมีคนพยายามทำให้ความรักเรามีปัญหา ชาวมีนรู้สึกได้นะคะ อันนี้ก็คือเอ่อชาเอ่ออันนี้จะเป็นไพ่หกดาบหัวกลับเนาะ ซึ่งไพ่หกดาบหัวกลับมันเหมือนกับว่า บางทีมันมีเรื่องของความรักสามเศร้า หรือคนรอบข้างที่พยายามพูดอะไรที่จะทำให้ความรักเรามันสั่นคลอนนะคะ หรืออาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เข้ามาแล้วมันมาจนถึงตอนนี้เลยนะในช่วงต้นปัก แต่ว่าเราแทบจะไม่สนใจนะคะ ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกว่ามันไม่โอเคหรอกนะคะ ที่คนรอบตัวเราเป็นแบบนี้อืมนะคะ ไม่ได้ส่งเสริมความรักเรา หรือพยายามพูดนะคะ เอาเอาเรื่องมาพูดเพื่อที่จะแบบทำให้ความรักเรามันมันสั่นคลอนอ่ะอืมนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ฝั่งที่เป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะฝั่งที่เป็นผู้หญิงนะคะ ควีนถือไม้เท้าเนี่ยเป็นอารมณ์ของผู้หญิงที่มีความแบบสตริกอะนะคะ เข้มงวดอาจจะเข้มงวดหรือว่าละเอียดถี่ถ้วนระเบียบจัดกับคนรักแบบนี้ค่ะ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เงียบนะนะคะ อันนี้ The Emperor ฝั่งผู้ชายก็ค่อนข้างที่จะทำตัวเงียบๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะผลสุดท้ายเราส้มคิดว่าเรื่องราวที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคอะมันไม่ได้ทำให้คุณรักกันน้อยลงนะคะนะมันอาจจะทำให้คุณรักกันมากขึ้นก็ได้นะอุปสรรคตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ อันนี้คือไพ่ชาวลัคนาเมษราศีเมษด้วยนะคะ ในเมื่ออีกคนหนึ่งนิ่งได้อะส้มคิดว่าชาวมีนสุดท้ายแล้วชาวมีนก็นิ่งได้ มันมีเรื่องที่ทำให้ชาวมีนนิ่งไม่ได้อะไรอย่างที่บอกเนาะในใจอะมันกรุ่นไปหมดนะเรารู้ว่ามีคนที่ไม่หวังดีกับเราเนาะเรารู้ว่ามีคนที่จ้องมองความรักของเรานะคะเออเรารู้หมดเลยแล้วเราก็รู้ว่าตัวเราเองด้วยที่อาจจะนิ่งไม่ได้นะคะแต่พอสุดท้ายแล้วอะในเมื่อว่าคนรักเราเขานิ่งได้อะค่ะและส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางผู้ชายนะที่ค่อนข้างเข้มแข็ง เขารู้อะไรมาเขา เขารู้อะไรมาหรือเขาทำอะไรคือเขาพยายามจัดระเบียบตัวเองให้ไปในทางที่ถูกต้อง ใช้ความเงียบไม่ใช้อารมณ์ นะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็ ยังอยู่ด้วยกันอะนะหลายๆคู่เลยส้มต้องบอกบางทีคิดจะถอดใจนะในบางคู่ความสัมพันธ์เปราะบางคิดจะถอดใจกันในช่วงต้นปักแต่ส้มคิดว่าหลายๆคู่ไปกันต่อค่ะนะคะอันนี้ สิบดาบหัวกลับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะนิ่งจนเกินไปอย่างที่บอกค่ะอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างเข้มงวดและอยากได้เวลาแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็นิ่งอาจจะงานเยอะหรืออาจจะมีความรักเก่าน่ะอ่านะคะที่ยังตัดไม่ขาดนะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาก็ได้แต่คุณสองคนน่ะก็ยังตัดไม่ขาดเช่นเดียวกัน ยังรักกันอยู่มากๆนะคะมันเป็นความผูกพันอะในบางคู่เป็นความผูกพันที่มันแน่นหนา มันตัดกันค่อนข้างลำบาก นะคะในบางคู่มีความตะขิดตะขวงกันตะขิดตะขวงใจมีความระแวง มีความระแวงกันนะในบางคู่ นะคะแต่ในช่วงปลายปักจะลดทอนความระแวงลง จะมองอะไรที่เป็นในเชิงความเป็นจริงมากขึ้นและมองว่าในเมื่อเรายังรักคนนี้ นะ นะคะในเมื่อเรายังรักคนนี้อยู่ เราเอ่อจะขอลดทอนความระแวงตรงนั้นออกไปดีกว่าเพราะยังรักไง จึงให้อภัยและไม่ระแวงและมองในความเป็นจริงว่าความระแวงที่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากการที่เราอะฟังคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่าคุณจะกลับมาคิดทบทวน อาจจะเป็นชาวมีนเองที่กลับมาคิดทบทวนหรือเป็นคนรักของชาวมีนก็ได้นะจะกลับมาคิดทบทวนนิ่งกันมากขึ้น นะคะจะนิ่งกันมากขึ้นไม่ไม่จับผิดกันละนะไม่ไม่จับผิดกันละ นะคะถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะแลดูไม่เข้ากันหรือมีบางครั้งที่เราไม่ได้ปรับตัวเข้าหากันบ้างแต่ว่า เรายังรักกันอยู่นี่ เนาะในเมื่อยังรักกันอยู่ก็ต้องไปต่อล่ะ นะคะอะไรนิ่งได้ใจเย็นได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยได้ก็คงจะต้องมาปรับกันใหม่ นะคะนี่คือสิ่งที่เอ่อมันจะเกิดขึ้นอืมนะคะ มาดูกันสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมีนนะคะมีชาวธาตุใดราศีใดบ้างเขาคิดอย่างไรกับคุณค่ะ Four of Swords นะคะอันนี้สี่ดาบหัวกลับค่ะมีความห่างไปนะสำหรับชาวธาตุลมชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลห่าง ปลีกตัวห่างบล็อก อ่านะคะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะนะคะหรือในเวลาที่มีปัญหากันนะ ในเวลาที่ทะเลาะในเวลาที่ระแวงทะเลาะกัน นะคะชาวธาตุลมจะปลีกตัวออกไปก่อน ปลีกตัวออกไป เงียบไปก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างดีแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามานะคะคือเขาเป็นคนที่รับ รับอารมณ์หนักๆอะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยไหวหรือเป็นคนขี้ใจน้อยด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ The Emperor ค่ะชาวเมษหัวกลับนะคะยอม ชาวเมษยอมนะคะยอมชาวมีน ยอมค่ะ ในบางครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีความเจ้าชู้แหละ นะคะมีความเจ้าชู้นะคะเออ นะชาวเมษด้วยความที่เนาะเป็นเจ้าป่าเนาะอันนี้นะคะเป็นเจ้าป่าแต่เขายอมคุณนะ ถ้าคุณเป็นตัวจริงเขายิ่งยอมเขายอม นะคะยอมเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปต่อถ้าเกิดมีช่วงไหนที่ความสัมพันธ์มันแย่จริงๆเขาจะยอมคุณเพื่อให้ทุกอย่างมันยังไปต่อได้ นะแต่หลังจากนั้นก็ <laughs> ต้องคุมกันดูอีกทีเนาะเออต้องดูกันอีกทีนะคะประมาณนี้แต่ในปักเนี้ยส้มคิดว่าเขายอมมีอะไรยอมได้เขาก็ยอมทั้งๆที่ตัวเขาเองเป็นคนที่อีโก้สูงนะ เออแต่เขายอมคุณเพราะว่าจริงๆแล้วเขาต้องการรักษาความสัมพันธ์กับคุณไว้นั่นแหละนะคะ Nine of Wands คือชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู นะคะส้มคิดว่าเขาต้องมีคุณน่ะนะคุณคือแบบเหมือนหนึ่งเดียวในใจเขาเขาหนักนะเขาเครียด ส้มรู้สึกว่าเขารอคอยให้คุณเข้าใจเขามากกว่านี้ อืมเขาเจอความรักที่มันแย่ๆมาเยอะนะคนเนี้ย เขาเจอความรักที่แย่ๆมาเยอะมากนะในกรณีแรกเจอความรักที่แย่ๆมาเยอะแล้วเขา ต้องการให้คุณเข้าใจเขาอะจริงๆว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจ นะคะบางทีมันเขาท้อเขาเหนื่อยเขาต้องการกำลังใจมากๆและจากคุณด้วยแต่ในอีกกรณีหนึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอก็ได้ นะเป็นคนที่เหมือนกับมีสิ่งดีๆอยู่แล้วแต่อาจจะลืมมอง คนดีๆที่อยู่ข้างกายเขาก็ได้เพราะฉะนั้นดูว่าคนของคุณเป็นกรณีไหนนะคะ มาดูกันค่ะถ้าลองประสานไพ่นะแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะมาดูตรงนี้ได้เลยทุกธาตุทุกราศีค่ะ ส้มจะบอกเลยว่าถ้าเขาเป็นตัวจริงของคุณนะช่วงนี้เขาอาจจะมีความห่างใช่ค่ะอาจจะไปทำงานทำเงินนะคะเอ่อจำเป็นต้องห่างกันด้วยด้วยความที่อาจจะอยู่ในเรือนสุภาแล้วในเรือนสุภามันมีหลากหลายอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของชาวต่างชาติคนไกลแต่มันก็อาจจะตีความเป็นไปได้ว่านะคะ คนรักอาจจะต้องอยู่ห่างจากคุณเพื่อไปทำงานทำเงิน นะคะกระดุมพระก็คือเรื่องเงินนะคะอาจจะต้องอยู่ห่างเพื่อไปทำงานทำเงินก็ได้ นะคะเป็นไปได้หมดเลยนะคะอันนี้ ส้มคิดว่าเขารักคุณมากๆนะคะเขาไปก่อร่างสร้างตัวถ้าเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่ห่างจากคุณจำเป็นต้องอยู่ห่างกันนะคะแต่เขายอมคุณทุกอย่างถ้าเกิดว่าคุณต้องการเวลาจากเขาเขาจะพยายามหาหรือเป็นช่วงที่เขารอเพื่อรอวันเวลาที่จะเข้ามาใกล้ชิดคุณตลอดเวลาเลยค่ะทุกครั้งที่เขาห่างคุณอะ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกไม่มั่นคงอะใจเขารู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกกังวล นะคะเออใจเขารู้สึกกังวลแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่ใกล้คุณรอวันเวลาที่จะได้มาอยู่ใกล้เขากังวลไปหมดอะค่ะ กังวลว่าคุณจะมีใครหรือเปล่า จะกลับไปหาคนเก่าไหมจะถูกใจใครมากกว่าเขาไหมนี่คือกรณีแรกเขารักคุณมากกรณีที่สองคือมีคนรอเขาอยู่การที่เขาห่างคุณไปเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอในความสัมพันธ์ นะชอบมีฮาเลมอ่าเขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างเป็นคนที่แบบแลดูแบบ เหมือนป่าสายเปย์อะเออนะคะ แบบนั้นเลยนะ เป็นคนที่แบบแลดูอบอุ่น และบางทีเขาอาจจะมี เอ่อ นั่นแหละค่ะ ความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งก็ได้ นะคะ เออ แต่เขาก็จะวนเวียนไปนะ วนเวียนไปมาระหว่างคุณกับคนอื่นๆด้วยนะคะ ดูว่าเป็นกรณีไหนค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับ คนโสดค่ะมาต่อกันนะคะ สำหรับคนโสดสนิท โสดสนิทนะคะ โสดสนิทคุณไม่เอาความสัมพันธ์รักสามเศร้านี่คือสิ่งที่คุณยึดถือไว้ แล้วคุณเอ่ออาจจะมีในเรื่องของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่ หาคู่ให้แนะนำนะ แนะนำแฟน แนะนำคู่คนรักมาให้นะคะ คุณพ่อคุณห่วงคุณมาก นะคะ ชาวมีนเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยห่วง ห่วงนะ หลายๆคนคือแบบ อยู่กับพ่อกับแม่ <laughs> ก็โอเค ไม่อยากปรับตัวเข้าหาใครอะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าการมีความรักมันค่อนข้างที่จะ บางคนรู้สึกว่าการมีความรักก็อยากมี แต่ถ้าเกิดมันจะต้องไปรับผิดชอบใคร บางทีเราอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เออ เราอาจจะยังไม่พร้อม รู้สึกว่าเรายังไม่อยากปรับตัวเข้าหาใครอะค่ะ เออ รู้สึกว่าเรา ยังไม่พร้อม บางคนก็อยู่กับพ่อกับแม่ก็ดีแล้ว แล้ว และในบางคนนะคือถึงวัยแล้วพ่อแม่จัดหาคนมาแนะนำ แต่เรารู้สึกว่าไม่เอาอ่ะ ก็จะไม่เอา ก็จะอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับพ่อกับแม่มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะหลายๆคนเป็นแบบนั้นนะคะ คนเข้ามาชอบคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไกลค่ะ ขึ้นไพ่ชาวเมษด้วย อายุเยอะกว่าคุณค่ะ เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณหรือหน้าแก่กว่าคุณก็ได้นะคะ มีแน่นอน นะคะ ชาวธาตุไฟอาจจะกำลังมองมองดูคุณอยู่นะคะ นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะกำลังส่องส่องเมียงมิงมิงเมียงมองมองคุณอยู่ นะคะ ในส่วนของความรักเก่าอะนะคะ ในส่วนของความรักเก่าต้องบอกว่า มันเป็นอารมณ์ที่แบบ ตัดตัดไม่ขาด แต่ไม่กลับสำหรับชาว ชาวเมษนะ ถ้าเป็นชาวเมษนะคะ เขายังไม่กลับมาในตอนนี้ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลตัดคุณไม่ขาดนะคะเนี่ยคิดถึงมาก คิดถึงเลยตัดคุณไม่ขาด ชาวธนูไม่กลับ ยังไม่กลับนะคะ ตอนนี้นะ ชาวธนูยังไม่กลับ นะคะ โดยส่วนตัวคุณเองคุณคิดว่า ก็รอนะ ถ้าเกิดว่าใครจะกลับมา แต่ว่าก็ขอดูกันไปก่อนว่ากลับมาแล้วจะสามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากันได้ไหม ถ้าปรับตัวเข้ากันไม่ได้ คุณก็ไม่ได้หมาย คุณก็ไม่ได้แคร์ที่จะไม่ได้ไปต่อ คือ คือไม่ได้เสียดายอะไรมากมายอะ ก็ให้โอกาสได้แต่ไม่ได้ยึดติดอะไรมากนะคะ คนเก่าที่จะกลับมาเนี่ยชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูเนี่ยมาแน่นอนเลย นะคะ มาแน่ๆนะคะ อืม เอ่อชาวเมษเนี่ยถ้าเข้ามานะถ้านะนะส่วนใหญ่เขาจะเหมือนกับแบบอีโก้สูงอาจจะ ดูดูเชิงอยู่ว่าเมื่อไหร่จะกลับเข้ามาได้นะคะช่วงนี้ก็นิ่งๆถ้ากลับเข้ามาต้องระวังการที่เขาจะมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะอืมชาวธาตุลมอ่ะส้มต้องบอกว่าเขายังตัดคุณไม่ขาดแต่ว่า เขายังไม่กลับมานะยังไม่กลับมาในตอนนี้ นะคะเออยังไม่กลับมาในตอนนี้อาจจะบล็อกคุณไปด้วยซ้ำเนาะแต่ว่ามันก็ไม่แน่ค่ะเพราะว่าเหมือนใจเขายังมีคุณอยู่อ่ะอืมประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ในเรื่องของคนคุยเนาะคนโสดที่มีคนคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะคนโสดที่มีคนคุยไม่ถึงหกเดือนในช่วงที่คุยกันแรกๆอ่ะนะคะกับบางคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าตั้งแต่แรกๆก็รู้สึกว่ามันไม่โอเค ไม่โอเคอยู่แล้วแหละนะใครจะโอเคเนาะ ก็ไม่แน่ไงอาจจะมีคนโอเค นะคะแต่ ชาวมีนอะนะคะรู้สึกว่าเหมือนชาวมีนปล่อยให้เวลาผ่านไปคือณตอนนี้เรารู้สึกว่าคนที่เราคุยอะเราเริ่มรู้สึกได้แหละว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียว คุยคุยไปแต่เราก็พยายามนะที่จะให้เขาสัญญา นะหรือว่าด้วยความที่เราพยายามจะเข้มงวดหรือว่าอยากจะดูแหละว่าเขาจริงใจกับเราแค่ไหนเราเข้มงวดกับเขาเราให้เขาสัญญาเขาก็อาจจะสัญญาแต่ทำตามสัญญาไม่ได้อะค่ะมันจะเป็นรูปแบบนั้น นะคะจะมีคนทำตามสัญญาไม่ได้แต่ยังตัดใจไม่ขาด ชาวมีนจะยังตัดใจไม่ขาด นะคะ และชาวมีนคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้ว เรายื่นข้อเสนอยื่นเงื่อนไขแล้วทำไม่ได้ โอเคเราอาจจะยังตัดใจไม่ได้ นะคะเราอาจจะยังไปต่อคุยด้วยแต่ว่า เรารอให้เวลา มันช่วยปลอบประโลมจิตใจ ให้เราออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ในวันที่ไม่สายเกินไปเราคิดแบบนั้นว่าสักวันหนึ่งเราคงจะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้นะ เราคิด นะคะว่าสักวันหนึ่งเพราะว่าเราคงอยู่แบบไม่ให้คุณค่าตัวเองอะอยู่แบบนั้นไม่ได้นานแน่นอนนะชาวมีนคิดแบบนี้ นะคะอืม มีบางความสัมพันธ์ค่ะนะอาจจะเป็น ตัวเราเองถ้าเป็นที่ตัวเราเองนะคะที่มีคนเก่าเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเราเองที่ขอถอนตัวออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งเขาอะนะถ้าเกิดเป็นคนเก่าทางฝั่งเขาทางฝั่งเขาจัดการไม่ได้เนี่ยเราคิดว่า เรายังคุยต่อนะอ่าเรายังคุยต่อนะคะเรายังไม่สามารถเอ่อเอาใจออกไปจากเขาได้นะคะเรายังรักเขาอยู่แต่ว่าสักวันหนึ่ง ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งฉันจะกลับมาเป็นตัวเองได้โดยที่ สามารถที่จะเอาคนที่ไม่ให้คุณค่าเราออกไปจากชีวิตเราได้นี่คือสิ่งที่คุณคิด นะคะในโซนของคนที่คุยกับเราอะ ในส่วนของคนที่คุยกับเราอะนะคะต้องบอกว่าตัวเขาเองอะนะคะอาจจะห่างจากคนที่เขาคุยมาแต่เดี๋ยวก็อาจจะมีการกลับไปใกล้ชิดอีกนะกับคนเก่าๆนะคะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเนี่ยอาจจะมีการเอ่อ เหมือนปลีกตัวคุยคุยกันแล้วห่างนะคะ หรือว่าบล็อกเราไปเลยนะคะ เอ่อ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เหมือนกันนะ อันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็ชาวเมษนะคะ ชาวเมษ ชาวเมษเนี่ยเหมือนยอมคุณมากๆ เข้ามาแล้วแลดูดีนะนะคะ คุยกับคุณแลดูดีนะ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไกล คุยกันแลดูดีนะคะ แลยอมนะคะ แต่ว่าดูดีๆค่ะนะ มันมีเรื่องของอีโก้อะไรบางอย่างที่มันแอบซ่อน และในบางทีมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับตัวเขาเองอาจจะมีอีกคนหนึ่งที่คุยนะคะ ดูดีๆ ว่าเขายอมจริงหรือเปล่านะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ คือต้องบอกว่าไพ่ The Emperor หัวกลับเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบยอมนะ แต่ลึกๆอะไม่อยากยอม แต่ยอมเพื่อให้ได้อะไร ยอมเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์มา ยอมเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มาก่อน เหมือน เหมือนเอาขนมไปล่อเด็ก <laughs> นะ เอาจริงๆนะ เหมือนเอาขนมไปล่อเด็กมาก่อน ล่อได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยคลายท่าแท้นิสัยออกมาว่าเราเป็นจริงๆ เราเป็นคนไม่อยากจะยอมใครนะ จริงๆ เราเป็นคนที่หัวดื้อมากๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นดูดีๆ ดูยาวๆเลยนะคะ <laughs> จริงๆ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่รู้นิสัยเลยนะ เอาจริงๆนะนะคะ เออ มันก็ดูยากแหละเข้าใจเนาะนะคะ อ่ะ มาดูกันสำหรับไพ่ Shadowscape Tarot นะ แนะนำการวางตัวที่ดีค่ะ สำหรับคนมีคู่ส้มเข้าใจนะคะ ว่าการไปด้วยกันมัน มันมีอุปสรรคหลายอย่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ ผู้หญิง แล้วนี่ก็เป็นเหยี่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนอะไรที่มันถาโถมเข้ามาแล้วมีอุปสรรคจากคนรอบตัวนะคะส้มเข้าใจว่าทั้งทั้งความห่างบางทีเรารู้สึกว่าเราสู้คนเดียวทั้งๆที่มีแฟนนะคะ เรารู้สึกว่าอุปสรรคคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็มี มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวด หลายๆอย่างเรารู้สึกว่ามันลำบาก แต่ส้มเชื่อว่าถ้าคุณน่ะถึงที่สุดอ่ะคุณหยุดได้เอง คุณไม่น่าจะปล่อยให้ตัวเองต้องลำบากสุดอะไรขนาดนั้น คือชาวมีนมีมี limit ของตัวเองอยู่นะ ส้มคิดว่า คือส้มไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ จริงๆ ส้มก็เคยเห็น case study นะคะ ชาวมีนหลายๆคนยอมยอมเจ็บมากๆเพื่อความรักอะค่ะ หรือชาวมีนอาจจะยอมแลกเลยก็ได้ กับชีวิตตัวเองกับความรัก เพราะว่าชาวมีนบางคนคือค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้างอินกับความรักมากเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ไพ่แนะนำ ถ้าส้มมองไปอีกในกรณีหนึ่งคือ ส้มไม่อยากให้คุณทำร้ายตัวเองและหัวใจตัวเองถึงขั้นนั้นนะคะ ส้ม ส้มไม่รู้ว่าส้มจะเตือนได้หรือเปล่า หรือใครจะทำตามไพ่ หรืออย่างที่ส้มพูดได้ไหม แต่ส้มขอบอกไว้เลยก็แล้วกันว่า ส้มไม่ว่าคุณจะทำได้หรือไม่นะคะ เออ ก็ขอบอกไว้แล้วกันว่า ขอให้คุณเลือกความรักที่ไม่ทำร้ายตัวคุณอะ ไม่ทำให้คุณเจ็บทั้งใจและกาย คุณไม่อยากให้คุณคิดว่าการทู่ซีเพื่อให้ตัวเองเจ็บมันจะแลก มันจะแลกมาด้วยความรักได้อะค่ะ ความรักที่ดีอะ เราแทบจะไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวด อาจจะมีทุกข์ใจบ้างเรื่องปกตินะคะ เพราะความรักมันมีหลุมมีบ่อนะคะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมีค่ะ มีอุปสรรคอะไรบ้างแต่ ถ้ามันเกิน limit จนเกินไปจนเราต้องเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วต้องแลกอะไรถึงขนาดนั้นเพื่อให้ได้ความรักมา ส้มว่ามัน มันจะต้องไม่ลำบากถึงขนาดนั้นอะ ซึ่งชาวมีนเองอะรู้นะคะ ว่า ว่าแค่ไหนที่เรียกว่า เจ็บแต่พอดี อ่า แค่ไหนที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคความรักเล็กๆน้อยๆแบบปกติ หรือแค่ไหนที่เรียกว่ามันไม่ปกติ แล้วคุณยังทู่ซีอยู่ แบบนั้นน่ะ มันจะทำให้คุณเจ็บหนัก นะคะ หรืออาจจะต้องแบบ มันไม่ดีต่อสุขภาพคุณในระยะยาว มันไม่ดีต่อ ต่อความปลอดภัยในชีวิตหรือสุขภาพคุณในระยะยาว อย่าไปแลก คุณต้องฮีลใจตัวเอง ต้องฮีลร่างกายตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้มันคือเหมือนคุณแลกความเจ็บปวด ซึ่งส้มไม่อยากให้คุณทำแบบนั้นน่ะ นะ จริงๆไม่อยากให้คุณสุด เพราะว่าความอดทนของชาวมีนมัน มันมีเกินขอบเขตของความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำอะ ในเรื่องของการอินกับความรักอะค่ะ นะ ส้มอยากให้คุณ ไม่อยากให้ทนอะถึงขั้นนั้น ที่คุณก็รู้ว่ามันมากเกินไปอะค่ะ ประมาณนี้นะ นะคะสำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันค่ะ นะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณเจ็บเกินไป คุณต้องจบ นะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายจิตใจคุณมากเกินไปนะคะ อืม ประมาณนี้นะ นะคะ เอามาดูกันค่ะ เดี๋ยวไพ่นางฟ้าก็น่าจะแนะนำที่มันเคลียร์ๆมากกว่านี้อีกนะคะ สามใบนะคะ ไพ่บอกว่ามีความรักดีๆรอคุณอยู่ A surprise is on the horizon ความรักดีๆ คนรักดีๆ และ และสุดท้าย คือ คือการที่คุณรักตัวเองเป็นน่ะนะคะ การที่คุณรักตัวเองเป็นเนี่ยค่ะ Faith in values นะคะ ให้คุณค่าตัวเอง ยืดอกได้อย่างสง่างามอะนะคะ ความรักที่เอ่อทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณรู้สึกมองท้องฟ้าแล้วมันสว่างไสว มันมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งอะ ความรักที่ทำให้คุณอบอุ่นหัวใจอะ ไม่ทำให้คุณจะต้องมาแลกด้วยการเจ็บปวดร่างกายจิตใจ นะคะ มันจะต้องเป็นความรักที่คุณจะไม่ต้องสู้ คุณไม่ต้องสู้ คุณไม่ต้องแย่ง คุณไม่ต้องทำอะไรเพื่อแลก นะคะ ด้วยความที่ส้มแนะนำตามไพ่ด้วย ด้วยส้มก็อินนะ ในความเป็นห่วง เพราะส้มรู้ที่สุดว่าชาวมีนอินกับความรักที่สุด ถ้าถามว่า ชาวราศีไหนที่อินกับความรักมากที่สุด ส้มยกให้ราศีมีนเลย <laughs> นะ ซึ่งหลายๆคนอาจอาจจะแบบอืมก็ยังไงอะก็ก็อินไงก็เลยแบบ อาจจะยอมอะแต่ส้มไม่อยากให้คุณยอมส้มเพราะว่าการที่เราจะได้ความรักที่ดีมันคือการที่เราไม่ต้องสู้ ไม่ต้องสู้มากเพื่อให้ได้มา ไม่ต้องสู้กับคนอื่นนะคะเพื่อให้ได้มาเข้าใจใช่ปะ ไม่ต้องไปแย่งกับใครอะ แต่ถามว่าเป็นการสู้แบบไหนเป็นการสู้เพื่อให้ได้ใจ สู้กับความสม่ำเสมอในการดูแล take care มันคือการสู้แบบนั้นแต่การสู้เพื่อให้ได้คนที่แบบจิตใจโลเลอะ จิตใจอ่อนไหวอะนะในการสู้ในการ fight กับคนอื่น นะคะ หรือการที่เราจะต้องมีอะไรอะไรพยายามทำตัวเองให้ดี แต่มันแต่มันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอะ มันทำให้เขามันทำเพื่อให้คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าเราอะนะคะหรือเห็นคุณค่าเราน้อยเพื่อให้เขาหันกลับมาเหมือน เหมือนไม้ขีดไฟเผาตัวเองอะเพื่อแข่งกับแสงตะวันอะแบบนั้นอะ ส้มรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม นะคะอ่าส้มส้มเตือนประมาณนี้แล้วกันอยากให้คุณมองว่า ความรักที่ดีๆมันมันไม่ต้องแย่ง อืมความรักที่ดีนะเรายอมแพ้เรายอมแพ้ได้เพื่อให้เราไปเจอความรักที่ดีกว่านั้นนะคะคนรักที่เขาพร้อมทำเพื่อเราอะนะคะอืมนะคะส่วนส่วนคนที่รู้สึกว่าอืมฉันยอมแลกยอมกับอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องที่ส้มไม่จัดมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่ว่าในเมื่อไพ่แนะนำแบบนี้ส้มก็ต้องบอกแบบนี้เพราะไพ่หวังดีกับคุณจริงๆนะคะอยากให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็เลือกความรักที่ ที่คุณรู้สึกว่าคุณได้เป็นตัวเองอ่ะคุณอยากทำอะไรคุณก็ได้ทำไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเพื่อคนอื่น ความรักที่มัน มีแล้วมันอิ่มเอมใจอ่ะ เออมันรู้สึกว่าเราได้ให้คุณค่าตัวเอง นะมันเต็มยิ่งรักยิ่งเต็มอ่ะ เออยิ่งรักยิ่งรักยิ่งอิ่มเอมหัวใจอ่ะนะคะอิ่มเอมหัวใจแบบไม่ไม่เจ็บปวดไม่ทุรนทุรายไม่ต้องแลกกับความทุรนทุราย นะคะแบบนั้นอ่ะ เป็นความรักที่เหมาะกับคุณถ้าคุณเลือกสรรความรักแบบนั้นนะโดยที่ไม่ได้อิง passion มากเกินไปอิงอารมณ์ด้วยครึ่งหนึ่งและเหตุผลด้วยครึ่งหนึ่งส้มว่า มันจะดีมากๆนะคะมันจะดีมากๆสิ่งที่คุณปรารถนาไว้นะคะตรงขอบฟ้าความรักที่ดีๆและยั่งยืนและยืนยาวนะคะการโอบกอดคนดีๆไว้กับตัวเองจะทำให้ชีวิตคุณ ชีวิตคุณยืนยาวด้วย นะคะแล้วก็ความรักดีไปแบบยาวๆนะคะอืมมันมันดีต่อสภาพจิตใจคุณ นะคะมันดีต่อสภาพจิตใจ นะคะเราไม่ต้องมาฮิวจิตใจตัวเองบ่อยๆเพราะมันดีต่อสภาพจิตใจอยู่แล้วแบบนี้ค่ะนะคะแล้วคนที่รักเราคนที่ให้กำเนิดเรามาพ่อแม่ที่หวังดีกับเราเนี่ยเขาก็จะภูมิใจไปกับเราด้วยถ้าเราเลือกความรักที่ดีต่อสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายนะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวมีนนะขอให้ชาวมีนทุกคนโชคดีมีความรักที่ดีๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ